อ้าวเฮียโอเคครับ สวัสดีครับทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็อยู่กับคุณ oohrootyty นะฮะ เป็นแชมป์อันดับ2ของประเทศนะฮะ
พูดทำไมวะ
อ้าว อ๋อ ไม่อยากออกฮะ
เฮ้ยไม่ให้เหรอพูดแชมป์โอ้โห
อันดับ2เลยนะครับ
มุกหน่อย
ของปี 2555 นะฮะ ส่วนปีนี้ยังไม่รู้นะครับ โอเค วันนี้ผมก็จะมานำเสนออาเบะนะฮะ ตัวใหม่ของเทรเนอร์นะครับผม กับระบบใหม่ครับ ระบบนี้เลยครับ คาออสครับ ซึ่งผมอยู่สีม่วงฮะ
แล้ว
อยู่อันดับ4นะครับ กาก ก็ กดเลยครับ
มากดยัง
เจอไก่เจออะไรไม่รู้ฮะ กดแล้ว
เอาแล้วกดแล้วเหรอ ไม่บอกก่อน
ทำไมทุกคนต้องพูดอย่างนี้วะ กดแล้วเหรอ ไม่บอกเลยอ่ะ แล้วก็บอกก่อนแล้ว ไม่ได้ครับ หน้าร้อนนี้ต้องน้ำแข็งใสครับ ละลายหมดแล้วไอ้สัตว์ แดกล่อ
ได้ด่านแล้ว
หนูจะได้ด่านหุ่นยนต์นะฮะ
ดิว
โอ้โหโหโห กระตุกนี่นะ วิธีการดูนะฮะ ว่าเป็นด่านอะไร คุณก็ดูตรงใส่เตี่ยครับ นี่ให้นี่ผมนะ ดูตรงใส่เตี่ยเลย เอาไอ้เชี่ยยังไม่เต็ม โอเค โดดอีกที
เจ็บเหมือนกันฮะ
ไม่รู้เพื่ออะไร ไปชนหนึ่งทีก็ได้แล้ว จริงๆมาถึงเกตเลยครับ แต่ว่าพวกนี้มันไม่เกต หรือว่าแดชมันยังไม่เต็มก็ไม่รู้ ใช้แดชเปลืองหรือเปล่าพวกนี้ ผมเก็บไม่นานมากเซตผมเนี่ย เรียบร้อย ว่าแม่งปล่อยช้าว่ะ
ที่สนามมังกร
ใช่ได้อ่านมาก่อนเหรอ เดี๋ยวเพิ่งนะผมปล่อยไฟแดง เอาเชี่ยไม่ปล่อยเหรอวะที่ เกตแม่งเลย เฮ้ยอย่าเว้ยอย่านะเว้ย ทำไมวันนี้มันอารมณ์ดีเหรอไม่ปล่อยนะ ไม่ปลดปล่อยเลย ปล่อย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 มาเยี่ยมปล่อยได้ทนต่อ ทนต่อ เกตครับ เยี่ยม วิธีการชนแล้วการป้องกันตัวให้ดีนะครับ อย่าไปอยู่ตรงที่มันปล่อยไฟแดงนะฮะ คุณอาจจะตายโดยไม่รู้ตัว กะไว้พอดี ระหว่างเดินนี่ก็เหยียบกล่องครับแล้วเดี๋ยวค่อยมาให้คนเก็บครับ เสร็จแล้วโกรธเลยครับ เกาจมูกแป๊บ อุ้ย อย่า โรยฟ้าดิแล้วแม่งไฟแดงมาพอดีไม่ตายนะตายทีกดถ่ายใหม่เลย <laughs> โอเคเยี่ยมเลย โอเคครับ พยายามอย่าให้ตายครับแล้วทำ damage ให้มากที่สุดนะฮะนี่มันวัดกันตรงนี้ครับ ยิ่งเก็บดาวได้ damage ยิ่งเยอะครับ โอเค เฮ้ยอย่าอู กูไม่มีแดดอยู่เกรงใจกูมั่ง ผมว่าไม่ทันแล้วครับ อย่าอยู่ห้องเดียวกับอาอูอะครับ
ฮะ
อย่าอยู่ห้องเดียวกับนายอะ
เสร็จยังเนี่ย
เนี่ยอีกหลายคนเลยอะโอ้โห แต่ดีที่เราอัพคลิปเกิน15 ทีได้แล้วอะ ไม่เป็นไรครับถึงจะแพ้แต่เราทำ damage ให้มากที่สุดครับ ตายหมดยังวะเนี่ย ไม่เห็นวี่แวว
มีที่จะตายเลย
อ๋อยังได้ยินเสียงโชว์อยู่ครับ
เอาเป็น
เหลืออยู่หนึ่งคนนะฮะ อ๋อดูทางด้านขวาโอเคเหลืออยู่สองตัว ไม่ทันแล้วครับไม่ทันแล้วเหลือ20 วิไม่ทันแล้วทำ damage มากที่สุดครับ ไม่ทันครับ โอเคครับน้ำแข็งกูละลายหมดแล้วครับเหลือเป็นแท่งอะไรสักอย่าง <laughs> โอ้เสียเงินได้ฮะ เซ็งเลย
โอ้ยเมื่อมันจะตายกันวะ ยอมตายเถอะยอมตายเถอะยอมยอมยอม
โอเค ใช้ได้อยู่ กินไหมอาอู
ฮะ
อาอูกินน้ำแข็งไหม
ไม่กิน รักษาสุขภาพ
ไม่ชอบเหรอ
กินน้ำอุ่น
เล่นแล้วตายเลย
เฮ้ยมากดพร้อมกันเปล่า
ลองเดี๋ยวตัดคลิปก่อนนะรออาอูก่อนโคถ่ายก่อนโอเคครับเมื่อกี้ขี้มาครับ รออูเนี่ย เราไปขี้เลย กูยังไม่แดกอะน้ำแข็งใสแบบเป็นน้ำไอ้เหี้ย
อ่ะ
แตกปั้งเลยฮะ แตกปั้งแบบโพกขี้กระเซ็น นั่นแหละ โอเคครับอูโลคีอัพ เอ๊ะนับเลยครับ
หนึ่งสองสามกด เจอปะวะเย้ domner
เฮ้ย เชดเจอกันแล้วครับโอ้โหไหนวะกูยังไม่เห็นเลย อ่ะเจอแล้วครับอยู่ข้างผมนี่ครับโหนี่ครับ นี่ครับคลิกขวาเลยครับโอเคครับ หัวห้องกดด้วยครับโอเค เราเจอด่านอะไรครับเนี่ย
อะไรวะ
โอ้ด่านหุ่นยนต์เหมือนเดิมฮะโอ้โหทำไมถ่ายนี่ต้องมีแต่ด่านหุ่นยนต์เนี่ยเซ็งเบย ขอแดกคำหนึ่งกัน ใช้ได้อยู่โอเคเฮียกระตุกเอ ย ตกกระตุก โอเคฮะไม่ต้องเก็บต่อครับมันไม่เต็มนะครับไข่นิดนึงครับ ผมใส่หน้ากากเมโลน โอเคเต็มแล้วเอาอูเกตเลยไหมมาลุย นี่คนเล่นเป็นนะมาถึงเกตเลย เฮ้ยแต่ทำไมเลือดบอสมันลดช้าวะ โอ้โหเก่ง มาไปเลยหนุ่ม โอ้ยโอเคครับเกตแล้วเว้ย มีดาวสุดมาโอเคเยี่ยมครับ เอาเยี่ยกูเกตมึงปล่อยไฟแดงเลยเซ็ง เอางี้แล้วกันเดี๋ยวเอาเกตรอบหน้านะครับ เกต เก็บไว้ก่อน ทีนี้มึงอยู่นานนะเนี่ย กวนตีนนะ โอเค นะ ปาไปเบย เยี่ยม เยี่ยมจบแล้วครับ ใครชนะใครชนะวะแดงนะฮะ โอเคฮะถ่ายมา ยาวละโอเค มาแล้วมันถ่ายมานานแล้วฮะวันนี้ก็สวัสดีครับ